อ่ะ8ตักครับโอ้นี่หน้าลอยเลยครับกระทืบดินนี่เอา โอ้ มีจังหวะเหมือนกันเลยฮะ ข้างล่างดินมันหนืดครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบาทินนพดิตนะครับ โอ้เด่นมากฮะ Super XM อยู่ในบ่อแห่งนี้นะครับ มีหลากหลายคันนะฮะ เดก้า27ครับกระบะสูงฮะ มันจะตักยากตรงนี้แหละครับถ้าเป็นรถเล็กนี่ตักกันนี่ ยืดถึงไหมรถเล็กไม่ถึงเนาะ ต้องยืนข้างบนนะฮะรถเล็ก แหมมองไปเห็นแต่บูมกับอาร์มนะฮะ <laughs> นั่นแหละครับ อ่ะลงไปแล้วครับ Backhoe โอ้ เอาครับยืนต่ำกว่า10 ล้อครับอย่างนี้ ตักยากหน่อยนึง ทำทางใหม่ครับทำที่ยืนให้กับ10 ล้อก่อน ถ้างั้นเราจะได้เห็นการปีนบ่อแบบท้าทายยิ่งขึ้นนะฮะ โอ้ตรงนี้มี2 step ครับโค้งแรกโค้ง2นะฮะ ตรงนี้ไม่ตัดยอดครับก็เลยจะยากหน่อยนึง เอาครับ คันไหนจะลงมาก่อน 3H กับ 3M นะฮะ จอดคู่กันครับ แล้วก็ตามด้วย 360 นะฮะ รอฮะ รอดูท่าที เอาครับ ทำทางเสร็จแล้วก็ย่ำนะฮะ ย่ำไปย่ำมาอย่างนี้แหละครับผม <laughs> 3H ออกไปรอก่อนแล้วครับ บอกว่านานไป อ่ะมาครับสัญญาณมาแล้วฮะตักสัมผัสแรกครับ 3M คอกสูงนะฮะ โอ้ตักสบายครับ ยืนต่ำกว่า10 ล้อ แต่ก็ยัง คล่องตัวอยู่นะฮะ โอ้ฝั่งนู้นครับเมื่อกี้ครับร็อกกี้ฮะกระโดดเลยครับ ไม่ได้ทำทางไม่ได้ทำตัวกันตกไว้นะครับ นี่ต้องเหยียบเบรกไว้อย่างเดียวแหละครับ มารับชมวงสวิงด้วยกันนะฮะ อ๋อใส่ไม่เยอะครับพอไปฮะ เอาแบบพอวิ่งได้สบายๆนะครับ ผมก็ลืมนับดู นานมากช็อตนี้ เดี๋ยวนั่งดีกว่า สับเกียร์บนยอดเลยครับ เดี๋ยวไปดู 3H นะครับ 3H นี่รับดินไปแล้ว1ตักครับ ปล่อยไม่ได้นะครับปล่อยยังไหลอยู่นะฮะกันตกไม่มีครับ2ตัก ผม ขอทายว่า8ตักนะฮะ โอ้7ตักครับผม นี่ครับเอา 3H เอาลุ้นกันต่อไปครับเอาใจช่วยกันครับ มันฮะมันฮะ ฮีโน่ ครับ36ครับ360อ๋ออีกคันนึงไปทำทางอยู่ข้างล่างนะครับมองเห็นไหม เห็นแต่บูมนั่นแหละครับ <laughs> มองทะลุ สันคูไปฮะ เราจะเห็นบูมนะครับ เอาครับกล้องเริ่มร้อนแล้วคงต้องเปลี่ยนเครื่องมือแล้วครับคราวนี้ โอ้ เอา ผมพาไปดูตรงนี้ครับนี่ มันกว่าอีก <laughs> เดี๋ยวซาวซูนเบรกไว้ก่อนครับไปดู นู่นครับเอาหัวเขียวมาแล้วครับมองเห็นไหมฮะนั่นครับนี่สุดยอดเลย นั่นครับอาการก็คือว่าไม่ไหวฮะเมื่อกี้ครับ เหนื่อยไป เดี๋ยว งั้นส่งท้ายด้วย360นะครับผมพาไปดูช็อต ที่ตื่นตาแล้วก็ เร้าใจยิ่งขึ้นนะฮะ7 ตักครับบริเวณตรงนี้ฮะ ไม่แบกครับเอาออกง่ายๆครับ โอ้ยดินเหนียวครับเจอน้ำด้วยฮะ น้ำมาทุกระยะครับ คันนี้แรงหน่อยครับแถมฮะ <laughs> 360เนี่ยต้องยกกับเพื่อนหน่อยนึง อ่ะ8 ตักครับโอ้นี่หน้าลอยเลยครับกระทืบตีนนี่เอา โอ้ มีจังหวะเหมือนกันเลยฮะ ข้างล่างดินมันหนืดครับ หาจังหวะกันครับหาจังหวะกันอย่างนี้ ทำทางไปเรื่อยครับ ขอบพระคุณนะฮะสำหรับการติดตามรับชม ลากันเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ